ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับหลังจากที่ปิดถนนคนเดินนะครับได้ประมาณสิบนาที <laughs> สิบนาทีพ่อค้าแม่ค้าคือรวดเร็วมากเลยนะฮะแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองเต็มทุกพื้นที่เลยครับผมเห็นไหมฮะทุกคนก็เตรียมพร้อมกันมากเลยนะครับพอปิดถนนปุ๊บพ่อค้าแม่ค้าก็มืออาชีพกันอยู่แล้วนะฮะนี่ด้านนู้นเห็นไหมครับไกลๆนู้นจะเป็นท่าน้ำนนท์หอนาฬิกานะครับหอนาฬิกาแต่ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสิบนาทีประมาณนี้นะครับก็จะพอเห็นแสงสว่างอยู่แล้วเดี๋ยวตอนมืดเนี่ยก็จะเป็นแสงไฟแล้วฮะ นี่นะครับ พี่เล็กยืนอยู่บริเวณตรงสะพานลอย ของแยกศรีพรสวรรค์นะฮะ อยู่ด้านบน และตรงนี้เมื่อก่อนก็จะมี เอ่อเหล็กราวที่แบบ อยู่บนสะพานลอยเนี่ยปิดบังเยอะเลยฮะเขาเพิ่งเอาออกเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วนี่เอง นะครับตอนที่พี่เล็กมาดูเขาเพิ่งเอาออกไปนะตรงนี้ บนสะพานลอยเนี่ยเพิ่งเอาเพิ่งเอาเหล็กออกไปก็ดูโล่งๆหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับนู่นไกลๆฮะ เดี๋ยวคืนนี้พี่เล็กพาทุกคนมาชมดีกว่าแต่ว่า เวลาพามาชมงานถนนคนเดินเนี่ยร้านรวงต่างๆเขามักจะเปิดเพลงไงพี่เล็กกลัวติดลิขสิทธิ์ก็เลยไม่ค่อยได้เอามาลงให้ชมแบบยาวๆแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดแบบให้เห็นบรรยากาศสดๆสักเท่าไหร่นะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยแบบเรื่องลิขสิทธิ์เขายังไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ เหมือนกับว่ายังยังยังไม่ค่อยแข็งเหมือนปัจจุบันน่ะเดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องพวกนี้มากไงก็เลยเราต้องป้องกันไว้ก่อน <laughs> ช่องเราพอมาเปิดรายได้แล้วมันก็อย่างว่าแหละฮะทุกอย่างต้องซีเรียสไว้ก่อน นะเดี๋ยวงานที่เราทำมันจะสูญเปล่าฮะถ่ายถ่ายไปแล้วพอติดลิขสิทธิ์ คลิปนั้นมันไม่สามารถทำอะไรได้เราก็จบเลยนะฮะเสียเวลาถ่ายด้วยนะครับนี่เลย เห็นไหมครับไกลๆนู่นเป็นหอนาฬิกานะ เดี๋ยวเราค่อยไปไปเดินชมกันดีกว่านะครับแต่แต่ก็คงเป็นตัดต่อเป็นช็อตๆหรือไม่ก็อาจจะตัดบางช่วงบางตอนที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์ออกแล้วเราก็มาเติมดนตรีเอาประมาณนั้นแต่มันจะใช้เวลาของการตัดต่อหน่อยไงพี่เล็กก็เลยเออยึดแบบประมาณแบบอย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะเราจะได้ปลอดภัย <laughs> หลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันนะเวลาไปเที่ยวไหนถนนคนดงคนเดินอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า ลงได้ไม่เต็มที่นะครับนี่ไงฮะสะพานลอยปัจจุบันนะ ปัจจุบันสะพานลอยเนี่ยนะครับโล่งเลยเห็นไหมฮะ โล่งเลยเห็นไหม เขาเอาตรงที่เขียนเป็นแบบอะไรนะสรรเสริญพระบารมีเขาเรียกอะไรนะฮะที่เป็นแบบสวยๆอ่ะสวยๆอ่ะเอาออกไปนะเอาออกไป นะก็ดูโล่งๆแต่ก็คงจะทำใหม่ละมั้งแต่ตอนนี้คือคงเอาออกไปก่อนนะฮะ นี่เลยนะครับ เห็นไหมสวยงามมาก ก็ดูโล่งๆดีนะฮะดูโล่งๆดีเหมือนที่เราไม่เคยไม่ไม่เคยเห็นบรรยากาศโล่งๆแบบนี้มานานแล้ว เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเส้นประชาราษฎร์นะครับที่จะตรงไปที่ท่าน้ำนนท์แล้วก็สามารถออกถนนนนทบุรีหนึ่งได้ด้านนู้นไปทางสนามบินน้ำแล้วก็ไปกระทรวงพาณิชย์ได้จะอยู่ด้านนู้นนะฮะเป็น คุกบางขวางด้านนู้นนะครับโรงพักนนท์ก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับกรมราชทัณฑ์นะด้านนี้ไม่มีถนนนะด้านนี้ก็จะเป็นซอยตันนะฮะไปตรงศาลเจ้าศาลเจ้าแม่ทับทิมนะปึงเถ่ากงมาประมาณนั้นนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นถนนที่จะเข้าท่าน้ำนนท์จากแยกศรีพรสวรรค์ตรงนี้นะฮะก็ระยะระยะทางเนี่ยก็จะประประมาณครึ่งกิโลเมตรได้ครับถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่คนเยอะมากเลยนะฮะดูสิ คนเยอะนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนอีกอีกรอบหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้งานไม่ค่อยได้มีไงพอมีงานแบบนี้นานๆทีคนก็จะเยอะหน่อยในโซนของการปิดถนนเนี่ยก็คือจะปิดด้านนู้นนะฮะด้านนู้นนะครับก็คือถนนประชาราษฎร์ก็คือปิดตรงไปนู่นเลยครับจนถึงท่าน้ำนนท์นะครับในส่วนของตรงนี้จะเป็นซอยศรีพรสวรรค์ซึ่งเราสามารถขับรถเนี่ยเข้าไปในซอยนะฮะถ้าจะเข้าท่าน้ำนนท์ก็คือสามารถเข้าตรงบริเวณถนนเส้นเล็กไปอ้อมตรงบางขวางได้เลยนะครับบางขวางได้เลยแต่ออกไม่ได้นะฮะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยให้เราสามารถตรงไปจนออกซอยศรีพรสวรรค์ไปถึงอตกสามแล้วก็อ้อมไปด้านพระนั่งเกล้าได้นะครับสามารถออกได้นะฮะก็คือตรงนี้ปิดเลยปิดเลยนะครับไม่ให้เข้านะฮะส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นพิบูลสงครามนะครับถนนพิบูลสงครามไปทางพระรามเจ็ดนะฮะพระรามหกพระรามเจ็ดไปจนถึงนู่นเลยนะครับผมไปเชื่อมต่อกันกับ ถนนจรัญสนิทวงศ์ที่จะข้ามสะพานพระรามเจ็ดไปด้านนู้นเนี่ยแต่ตรงนี้ไม่ได้ปิดไม่เกี่ยวกัน <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะฮะก็คือโซนที่ปิดก็คือเส้นประชาราษฎร์ที่จะเข้าไปท่าน้ำนนท์เท่านั้นเองนะครับ แค่นั้นเองระยะเวลาของการปิดถนนนะครับก็เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงนู่นเลยฮะหกทุ่มนะครับยี่สิบสี่นาฬิกาเลยนะครับของวันที่แปดและก็เก้าแล้วก็สิบนะครับปิดทั้งหมดสามวันด้วยกันนะ <laughs> เราก็มีที่เที่ยวแล้วฮะทีนี้เราก็จะเริ่มมีที่เที่ยวแล้วนู่นเลยนะครับผมนู่นเห็นไหมฮะ นู่นเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าใคร <laughs> ใครบ้างที่เป็นเพื่อนๆของเรานะแต่ละคนใส่แมสหมดเลยนะไม่กล้าทักใครและกลัวทักผิดนะบางคนเนี่ยพอจะจำได้แบบคลับคล้ายคลับคาแต่ก็กลัวทักผิดนะไม่กล้าทักนะฮะนี่ด้านนี้จะเป็นถนนประชาราษฎร์นะครับที่จะไปทาง ติวานนท์นะฮะตรงไปเนี่ยก็จะเป็นแยกติวานนท์แล้วก็ตรงไปอีกเป็นบิ๊กซีติวานนท์สังเกตเห็นตึกสีเหลืองๆนู้นไหมครับ ตึกสีเหลืองๆนู้นไหม ไกลมากนู่นนะครับตึกอันเนี้ยอยู่มาประมาณสี่สิบปีแล้วนะอยู่มาประมาณสี่สิบปีแล้วและเป็นตึกร้างมาสี่สิบปีแล้วด้วย <laughs> พี่เล็กเนี่ยอยากจะรู้มากเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงร้างน่าจะเป็นช่วงต้มยำกุ้งหรืออะไรไม่แน่ใจนะอยากหาข้อมูลแล้วเอามานำเสนอมากเลยนะครับแต่ว่าก็หาข้อมูลไม่ได้เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ก็ไม่มีเพราะว่าชื่อของตึกก็ไม่มีนะมันก็เลยหาข้อมูลไม่ได้ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยพี่เล็กจะพาทุกคนมาเที่ยวแล้วกันนะครับอันไหนที่พอจะลงได้เนี่ยที่ไม่ติดเพลงลิขสิทธิ์ก็จะเอาลงนะครับอันไหนไม่อันไหนติดเพลงลิขสิทธิ์ก็จะตัดออก <laughs> ก็จะประมาณนั้นวันนี้พี่เล็กมาถ่ายแบบเร่งด่วนมากเลยนะฮะ เพราะคิดว่าเนี่ยไม่ได้หรอกจิตวิญญาณ creator เนี่ยต้องพาเพื่อนๆมาเที่ยว นะครับผมนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับ
Lekky story channel นะครับผมนะ